สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ก็ได้จอคอมแล้วนะฮะ ก็มาอัดแบบใหม่เลยทุกคนนี่ครับ เป็นแบบใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ชื่อว่า Hunty Zombie นะทุกคน โอ้โห เป็นแบบที่คนเล่นนะฮะ ดูฮะ 80,000 90,000 คนเลยนะครับ เป็นแบบเปิดใหม่เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเลยดีกว่านะ นี่ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นแบบแนวไหนนะทุกคน นี่ มีกระบองมาให้เรา แล้วก็เป็นเหมือนร้านค้าต่างๆนะครับ มีอาวุธ อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ชินเลยนะภาษาไทย เฮ้ย ฝรั่งเศสเฉยเลย อังกฤษสิโอเค โอเค นี่ครับผม มีอะไรบ้างเนี่ย มีโค้ดนะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูโค้ดก่อนแล้วกัน ใส่โค้ดก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน นี่นะทุกคน โค้ดแรกเป็น 20 คินนะครับ โค้ดที่ 2 เป็น 70,000 ไลค์นะฮะ ผมพยายามไปหาตามที่ต่างๆ ตามช่อง YouTube ตามอะไรแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ผมมีได้โค้ดไหนมาบ้างนะฮะ โอเค นี่ 60,000 ไลค์นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่าง description นะครับ แล้วก็เป็นนี่ครับ sorry for delay นะครับผม แล้วก็มีอีกนะ อันนี้ผมเจอในช่องช่องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น 50,000 ไลค์ เอ้ย 50,000 ไลค์ใช้ไม่ได้แล้ว 40,000 ไลค์อ่ะ 40,000 ไลค์ไม่ได้แล้วนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็มี release ครับผม release เกมเปิดใหม่นะฮะ release ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับผม ซอน ได้ใช้ได้แค่นี้นะ โค้ดแค่4โค้ดนะที่ผมใช้ไปนะครับผม เดี๋ยวขอลองดูก่อนอันอื่น โอเคไม่ได้แล้วครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ก็มีกันอยู่ 50,000นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น weapon นะครับ อ๋อมี reroll ด้วยครับผมทุกคน นี่ฮะ reroll มันจะเป็นอาวุธต่างๆนะฮะ โอ้โอเคครับ ผมจะใช้เป็น lucky spin นะ ปึ๊บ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  ดูดีได้อะไรครับ ได้เป็นอะไรเอ่ย โอ้โห ได้เป็นขวานครับทุกคน ขวานคู่นะฮะ โอ้ไม่อยากได้ขวานคู่ เอาเป็น normal spin พอแล้วกัน normal อันนี้เป็น normal กับอันนี้ มี skip ไหมเนี่ย กีตาร์โอเคครับ ได้เป็นกีตาร์ งั้นเล่นกีตาร์ก่อนแล้วกันนะครับ อยากเล่นกีตาร์ ตอนนี้เอากีตาร์ไปก่อนแล้วกัน นี่ครับผมเป็นกีตาร์นะครับผมอ๋อเฮ้ย หลักการคล้ายๆเหมือนเกมต่อยมวยเลยทุกคนดูดิ นะฮะ มีไอเทมด้วยครับ ตรงนี้เป็นไอเทมเงินนะฮะ อ๋อ นี่ครับ มีบอกหมดว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี perk ครับ perk สุ่ม perk อ่ะ perk สุ่ม perk 2,000นะครับ มี perk อะไรบ้างเนี่ย Berserk Healer Flame Critical Undead แล้วก็เป็นแวมไพร์นะครับ โอ้ได้ Berserk ไม่เอาไม่เอา สุ่มใหม่สุ่มใหม่ ไม่อยากได้ Berserk นะฮะ นี่ ได้ไฟครับ ได้เป็น flame โอ้โห ชอบเลยครับ พลังไฟนะฮะโอเค แล้วมีอะไรบ้าง มี quest มี reward นะฮะ โอเครับไป แล้วก็มีโค้ด อันนี้ปกติโปรไฟล์ มีเพชรด้วย มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอเนี่ย โอ้ นี่ครับ ซื้อสัตว์เลี้ยงได้ครับ <coughs> นี่ฮะ มีสัตว์เลี้ยง Legendary Lucky Pet Egg มีสัตว์เลี้ยงครับผม ซื้อแล้วกันตัว 30,000นะ ซื้อไปเลย ปึ๊บ ได้ละเอ่ย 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 โอ้โห โอ้โหได้หมู โอ้พระเจ้า 33 35%โอ้โห กากสุดเลยอ่ะ เฮ้อท้อว่ะ ไม่เป็นไรครับ เราได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะ โอเค ใส่สัตว์เลี้ยงก่อน ใส่หมูครับ อ๋อ บวก10เลือดนะฮะให้เรานะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูนะว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย มีนี้นะครับผม มี trial ด้วยทุกคนเนี่ยฮะ มี trial ด้วยฮะ นี่ สามารถใส่กีตาร์เราได้นะ reroll นะ ไม่มี reroll โอ้ นี่ครับ หลักการคือแบบเหมือนเป็น game อะไรทุกอย่างมายำๆรวมกันหมดเลยนะ น่าสนใจมากครับ อ๋อ นี่มีเคลมครับผม อันนี้เป็นเคลมแบบ achievement ต่างๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าเป็นไงนะ item มา โอเค ปกติครับ ตรงนี้มี shop มีอะไรปกตินะฮะ โอเค ไปลุยกันเลย นี่ครับ ลง โค้ช choice map มี school นะครับ แล้วก็มีโหมดให้เลือกนะครับ เอาเป็นนี้แล้วกันนะครับ โอเค ไปกันเลย มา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  นี่เข้ามาในเกมเลยทุกคนกำลังรอโหลดอยู่ตอนนี้นะฮะ นี่โหลด render แล้ว render แล้วปุ๊บปุ๊บกีตาร์เราทำอะไรได้วะ โอ้กีตาร์เป็นอ๋อเป็นพลังอย่างเงี้ย ปล่อยพลังอย่างเงี้ยไปนะฮะ อุ้ยนี่ซอมบี้เต็มเลย ดูดิ ปุ๊บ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 ต้องอันนี้ต้องใส่ พลังไฟปุ้มโอ้โหโอ้โห นี่ครับ ดูครับแนว game นะฮะ เป็น game เหมือนแนวแบบแนว PVP ไปเรื่อยๆนะ แล้วเหมือนผ่านด่านไปเรื่อยนะทุกคนนะครับ อ๋อ เป็นแนวผ่านด่านไปเรื่อยนะฮะ เคเคเค ภาพก็โอเคอยู่นะ ไม่ lag เกินไปนะครับ เดี๋ยวผมขอออกกราฟิกก็ต่ำสุดแล้วนี่นะ โอเค มาโอ้ยซอมบี้ นี่ฮะ เหมือนจะเป็นคนสู้กับซอมบี้นะครับ ตอนแรกเหมือนเห็นเป็นอนิเมะหรือเปล่า game นี้นะที่ผมเคยเห็น teaser อยู่นะครับ ครับลุย ลุยฮะลุยฮะ โอเค นี่มาไปกันต่อนะฮะ โอเค ตุบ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 นี่มี skill ให้เราใช้เต็มไปหมดเลยนะทุกคน โอ้ นี่ครับดูครับ นี่กีตาร์นะฮะ โอ้ lag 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 นิดหน่อย ปุ้มท่ากีตาร์โคตรเท่ทุกคน ปุ๊บปุ๊บเอฟเฟกก็ใช้ได้เลยนะครับ เอฟเฟกคือใช้ได้เลยนะครับ นี่ complete level แล้วมันก็จะผ่านไปด่านต่อไปนะครับ เป็น feel เหมือน game MMO Dungeon นะทุกคน แต่มันในธีมซอมบี้แบบห้องเรียนห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยหน่อยนะฮะ โอเค มา ไปทางนี้ได้ไหม <coughs> ตีตีตีปับปับนี่ครับ จะมี skill ให้ใช้นะครับ แล้วก็มีท่า e frame ได้นี่ไง อ๋อ ต้องนี้ครับ ต้องรอพลังเต็มก่อนนะ ถึงจะใช้ท่า e frame ได้นะครับ เฮ้ยแต่กีตาร์ก็ดูเก่งนะทุกคนกีตาร์ดูโหดด้วยนะ ปุ๊บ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 นี่ครับผม สไลด์คือตายหมดเลย ปุ๊บ ปัง ปัง ปังโหพลังเท่อยู่นะ โอเค ส่วนหมูเราก็ยืนอยู่นิ่งๆนะฮะ คอยดูเราโจมตีอย่างเดียวนะ <laughs> มันมีแบบของให้เก็บไหมแบบว่าตีพื้นที่ของเก็บอะไรเงี้ยนะ ไม่มีนะ ไม่มีนะฮะ โอเคไปกันต่อโอ้โห monster เต็มเลย ปังโหพลังโคตรเท่เลย feeling เหมือนเล่น game Blox Fruits เลยทุกคนนะฮะ เหมือนว่า combat คล้ายๆ Blox Fruits นะ แต่ Blox Fruits combat รู้สึกว่าดีกว่านะฮะ ความรู้สึกนะ แต่แบบนี้ก็โอเคครับ มันเป็นคนละสไตล์กันนะเนาะโอเค นี่ครับ ชนะมันผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ แสดงว่าเราต้องเจอบอสแน่ๆเลยทุกคน พอผ่านไปเรื่อยๆเจอบอสอะไรเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ไปไม่ได้ นี่ไงมีซอมบี้อยู่ตรงนี้ โอ้โหเต็มเลยครับ นี่แน่โดนไปไงโดนไป ปัง หือปุ้มโอ้โหพลังโคตรเวอร์อุ้ยซอมบี้อะไรวะเนี่ย ซอมบี้เป็นเชฟนะ มาอยู่ในโรงเรียนได้ไงวะเนี่ย อ๋อพอเราฆ่าได้เราจะได้ฮิวด้วยนะ น้ำไม่กดได้ไหมไม่มีกดได้เลยนะ เอาให้ผมกดใช้ skill E ไปแล้วเมื่อกี้ไฟอ่ะ อ๋อ นี่ไงฮะ เป็นไฟออกมาครับ ตามร่างกายนะฮะ โอ้โห monster คือเยอะจัด โอเค นี่ level up แล้ว โอเค ยาวไปครับ มาแล้วทุกคนตอนนี้ โอเค ปึ๊บ โอ้โห ใส่กองใส่เกาะด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจอไปไง เจอท่านี้ไป ปัง ท่าโคตรเวอร์ อุ้ย มันระเบิดได้ด้วยครับ ซอมบี้ นี่ถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะมานะดูนะแบบ skill อลังการงานสร้างเลยทุกคน บอกเลย โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเชื้อเขียวก่อนนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้เกม Grow Garden Update นะ ผมก็เลยต้องเป็นเชื้อเขียวชั่วคราวเพื่อที่จะทำการเขาเรียกอะไรนะ <coughs> ทำการให้ได้ของฟรีของเกมนะฮะ Grow Garden นะฮะ โอเคเก็บของมาหมดแล้ว โอ้ยเต็มเลย ฮึบฮึบฮึบ ปัง ปังปัง มา สไลด์สไลด์สไลด์โอเค สวย แล้วเป็นไงต่อ ผมว่าด่านมันซ้ำจำเจเกินไปนะบางที ถ้าเกิดเล่นบ่อยๆอาจจะเบื่อได้นะ เดี๋ยวต้องลองดูว่ามีคอนเทนต์อะไรมาให้เล่นนะ เพราะเหมือนมันด่านมันซ้ำๆกันเลยนะ ปุ๊บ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 โอ้แหลกแหลกแหลก โอเคนี่ฮะ ปล่อยไฟไป แต่ monster ตีไม่แรงเท่าไหร่ถือว่าดีนะครับ ทำให้เด็กๆเล่นง่ายนะ โอเค มา โอ้โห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  ยากอยู่นะเนี่ย ปุ้ง โอ้โห พลังโคตรเท่ โอเคครับ กีตาร์เก่งอยู่นะเนี่ยทุกคน แต่ไม่ได้ลองใช้อย่างอื่นอันอื่นดูนะ ไม่รู้ว่าอันอื่นจะโหดหรือเปล่านะครับ โอเค มาละ ปัง ตีไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ตายไปนะครับ <coughs> ไม่รู้มีกี่เลเวลเนี่ยทุกคน ผมว่าความจำเจมันอาจจะทำให้น่าเบื่อเกินไปนะบางที อ๋อ นี่ครับ อ๋อ ขึ้นมาบนห้องชั้นบนแล้วทุกคนนี่ครับ โอ้ เป็นห้องห้องไปนะ โอ้ มีแวมไพร์ด้วยครับผม ดูสิ มีแวมไพร์ด้วย ปึ้ง ปึ้ง โอ้โห โอ้โห แวมไพร์ แวมไพร์มาหน่อยมา แวมไพร์มาหน่อยมา แวมไพร์ตายไปดิฮะ แวมไพร์ตายไปดิ ปุ้งปุ้งปุ้งระเบิดไป โอเค เกมนี้น่าจะดูดเงินคนได้ดีอยู่นะในเกมนี้ ดูทรงแล้วนะ เด็กๆน่าจะชอบกันนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เต็มเลย ปุ้ม โอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้ยแหลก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 พลังเวอร์จัดนะอลังการมากโอเคแล้วไงต่อ มีอะไรบ้างอ๋อนี่ครับให้เราโดดลงไปตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ monster เต็มเลยฮะนี่ฮะ ต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ ปื๊ดนี่ เจอ ulti ไปไถซอง Sonic Rush นะครับผมชื่อท่าแรก Echo Blast นะฮะท่าที่สองเป็น Chord Wave ใช่ไหม โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ Call คุยเหรอ โอเคแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ โอเคอ๋อเหมือนจะรอเครื่องบินมานะทุกคนน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ไหม แน่ๆเลยใช่จริงๆด้วยนะทุกคน Survival Health อ๋อคือต้องรอเครื่องบินมานะผมภายในระยะเวลา2 นาทีนะ เค เราก็ต้องสู้ไปก่อนตอนนี้ ปุ้มระเบิดไป <coughs> ตีไปตีไปโอ้โหนี่แต่ดีหน่อยนะมันฮิวได้นะไม่งั้น เลือดลดแล้วฮิวไม่ได้นี่คือยากมากนะทุกคน ยังถือว่าดีฮิวได้นะครับ โอ้ซอมบี้ซอมบี้ โอ้ปุ้ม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 ระเบิดรอบทิศ Full LE โอเคสวย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปัง ถ้าเรามันเท่ดีนะ แต่ติดอย่างเดียวเลยก็คือมีแค่3 skill เองเหรอเนี่ยมันวนอยู่3 skill เนี่ยนะฮะ อีก2 นาทีนะถึงจะชนะนะครับ ปูนถอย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 โอ้ยแหลกแหลกแหลก ความแหลกนี่มีอยู่จริงนะฮะแบบนี้ เป็นที่คอมผมด้วยแหละทุกคนนะฮะ เป็นที่คอมผมด้วย โอเค ตูมตูมตูม สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ โอ้ยค้างค้างค้าง ฟันไป <coughs> มาแล้วบอสมาแล้ว monster ตีไป ปัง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 เออยังไม่เห็นบอสเลยนะหรือว่าไม่มีบอสวะ ด่านนี้อาจจะยังไม่มีบอสนะทุกคน โอเค ลุยฮะลุยฮะตีตีตี ตูม อีก1 นาทีนะอีก1 นาทีสู้ไปก่อน ฮึบฮึบฮึบ เหลืออีกประมาณ30 วิแล้วทุกคนใกล้แล้วนะฮะใกล้จะชนะแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเราก็ต้องไล่เก็บเลือดไปด้วยนะตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่ฟันมันไป โหยากอยู่นะเนี่ย ตูม แต่ความรู้สึกมันก็เบื่ออยู่นะทุกคน มันสู้เดิมๆไปเรื่อยๆนะเหมือน pattern เดิมๆไปเรื่อยๆนะครับ โอ้สวยงามครับ โอเค โอ้ย lag อยู่เหมือนกันนะเนี่ย lag มากเลยตอนนี้ lag มากเลยฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอเคมาละถ้า ulti เลยครับปึ้ง ulti เราแรงมากครับ ไอ้บอสตัวนี้มันตีไกลเว้ยไอ้ monster ตัวนี้ ต้องไล่ฟันมัน โอ้ความ lag มีอยู่จริง แบบนี้อาจจะไม่อัดบ่อยนะเพราะ lag ขนาดนี้คนดูอาจจะไม่ชอบกันนะความ lag ขนาดนี้ โอเค แต่คนเล่นเยอะจริงครับไม่แปลกใจทำไมคนเล่นเยอะนะมันเป็นแนวที่แบบ เล่นง่ายนะหลายๆคนเข้าใจนะ เล่นง่ายนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ปังโอเคนี่ครับเครื่องบินมาแล้วครับเครื่องบินมาแล้วไปไปไป ไปนั่งแล้วนะลาก่อนครับผม ไม่อยู่แล้วครับที่นี่อันตรายเกิน สวยงามครับ โอเคอ๋อนี่ครับผมจะมีของ drop มาอย่างนี้นะมีนี่ครับเราสามารถหาเงินได้เท่านี้ EP เท่านี้นะครับเวลาในการเล่น10นาทีเท่านี้เท่านี้ค่าไปกี่ตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ damage ทั้งหมดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะทุกคน โอเคครับ โอเคโดยรวมนะครับ map นี้ไม่แย่เลยนะฮะใช้ได้เลยนะครับเป็น map ที่สนุกใช้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ